พี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วก็มี ปลาป่นพี่น้องก็มีต้มหน่อไม้ลวกผักผักนี่ก็เป็นผักสลัดแก้วเด้อพี่น้องอันบัดเอามาลวกเพิ่นไปเป็นสีนี้ มื้อนี้ยายติ๋วบ่กินดิบ กินผักสุกพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ยายติ๋วเข้ามากินนำกันกับยายติ๋วเด้อพี่น้องนี่ป่นปลา ใส่พริกเผาพริกอันนั้นแหมพี่น้องพริกกันจี้พริกขั่วบ้านเฮาแหมตอนเฮ็ดยายติ๋วบ่ได้เอาให้เบิ่งเด้อมื้อนี้มามาผู้ใดอยู่ใกล้เข้ามากินนำกันกับยายติ๋วเบิ่งพี่น้องป่นหอมหอมหอมบักพริกอันพริกอัน จี้แหมพี่น้องพริกเผาแหมพี่น้องพริกกันเฮาก็อั่นเอาไปปิ้งไปจี้ไปอบแหม หอมแซ่บ ผู้ใดอยู่ใกล้ยายติ๋วเข้ามาพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องนี่ล่ะมื้อนี้กับข้าวยายติ๋วมีแค่นี้ เพราะว่าคันเฮ็ดหลายอย่างเราก็กินบ่หมดพี่น้องเฮ็ดมื้อละอย่างพาพี่พาน้องกินใหม่ทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะมามามากินนำกันกับยายติ๋วพี่น้อง สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วก็มากินข้าว ผู้ใดอยู่ใกล้ยายติ๋วเข้ามาพี่น้องมื้อนี้กินข้าวเจ้าเด้พี่น้องเป็นคนไทยเด้พี่น้องมื้อนี้ ยายติ๋วก็ได้ป่นปลา ตอนเฮ็ดมื้อนี้ยายติ๋วบ่ได้เอาให้เบิ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วสิพาพี่พาน้องเข้ามากินข้าวกับป่นปลาเบิ่งพี่น้อง หน่อไม้ยายติ๋วก็หั่น พี่น้องแซ่บอีหลีพี่น้อง มามามากินนำกันกับยายติ๋ว ใส่น้ำปลาแดก โอ้ยแซ่บพี่น้องหอมหลาย พี่น้องคำใหญ่ๆเลยพี่น้องพี่น้องโอ๊ยขอโทษพี่น้องยายติ๋วสะอึกคันกินเผ็ดลงไปเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง แซ่บ ผักสลัดนี่พี่น้อง บ่แม่นว่าสิกินแต่สดแซ่บเด้ลวกแฮ่งแซ่บ นี่อ่อมใส่ไก่แฮ่งแซ่บเด้อพี่น้องผักสลัดแจ่วยายติ๋วน่ะอ่อมประจำแต่ก่อนนี่ใส่แต่ผักสลัด คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง แซ่บ พี่น้องคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วหรือว่ามากินข้าวกับยายติ๋วแล้วอย่าลืมกดติดตามให้เราเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องเพื่อสิได้เบิ่งคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง